สวัสดีค่ะท่านผู้เล่นโยคะทุกท่าน Finally Buffalo New York เมืองที่ครูบิ๊กอยู่นะคะ Snow เพิ่งจะ melt ไปเมื่อ ประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง Sunny and อากาศ ต้องบอกว่าวันนี้นี่อากาศดีมากนะคะ ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่เหนียวตัว ครูก็เลยเอาตัววิดีโอนี้ออกมาข้างนอก ต้องขอโทษด้วยถ้าเสียง surrounded ดังไปนิดนึงนะคะ แต่ครูก็จะพยายามพูดให้ ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้ วันนี้เนี่ยจะเอาท่ายากมานำเสนอ เป็นท่านกพิราบบิน นะคะ หรือเรียกว่า fly pigeon fly ไม่ใช่นกพิราบทอดค่ะ fly pigeon <laughs> ถ้าคำว่าทอดนี่ต้องเป็น F R Y คำว่าบินนี่ F L Y การพูดเนี่ยนะคะ คือถ้าท่านผู้ฝึกวางลิ้นไม่ถูกต้องเนี่ย คนที่เขาพูดภาษาอังกฤษ เป็นภาษาแรกเนี่ยฟังเนี่ย เขาก็จะทราบได้ว่าเราพูดถูกหรือผิดนะคะ แต่ว่ายังไงเราก็ แก้ตัวได้ เดี๋ยวครูเล่นท่า Fly Pigeon ท่านกพิราบบินหรือว่า Eka Pada Galavasana ให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเอารายละเอียดเนี่ย มาคุยกัน เห็นท่าคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยค่ะ เพราะว่าใช้พลังเยอะ สิ่งที่ท่านผู้ฝึกเนี่ยนะคะ ควรจะสร้าง ก่อนที่จะมาเล่นท่านกพิราบบินเนี่ย คือต้องสร้างความแข็งแรงของ มือนะคะ ตั้งแต่ตัวนิ้วไปจนถึงตัวฝ่ามือจนไปถึงตัวแขน หน้าอก กล้ามเนื้อหน้าอกด้านบน นะคะ การวางเนี่ย จะต้องแข็งแรงแล้วก็ถูกต้องไม่งั้นแล้วเนี่ยข้อมือเนี่ยจะเจ็บได้ วิดีโอการเล่นท่าไหว้พระอาทิตย์ โดยการเล่นท่าหมาหน้าคว่ำนะคะครูให้รายละเอียดไว้ เดี๋ยวครูจะให้รายละเอียดอีกทีนึงแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งที่ท่านผู้ฝึกเนี่ย ควรจะสร้างก่อนที่จะมาเล่นท่านี้นะคะ คือสร้าง การมีสติและรู้จักที่จะใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง โดยการที่ ดึงกล้ามเนื้อหน้าท้องเข้าแล้วก็ ดันไปทางด้านหลังนะคะ กำลังแขนกับกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ย การเล่นท่านี้เนี่ย สร้างไปด้วยกัน หมายความว่ายังไง เวลาท่านผู้ฝึกวางมือลงนะคะ การยืนบนแขนเนี่ยท่านผู้ฝึกเนี่ยไม่ควรที่จะทิ้งน้ำหนัก ลงไปที่ข้อ อย่างเดียวนะคะท่านผู้ฝึกเนี่ยควรที่จะดัน แขนเนี่ยลงไปที่พื้นเพื่อที่จะดึง ตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเข้าแล้วก็พยายามที่จะดันกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ย ขึ้นไปทางข้างหลังเพื่อที่จะให้ตัวเนี่ยถูกดึงขึ้น ฟ้าโดยใช้พลังแขนและก็กล้ามเนื้อหน้าท้อง โอเค step อันที่สองนะคะ การเปิดของ กล้ามเนื้อ hip rotator การหมุนของสะโพก ด้านนอกนะคะกล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ย piriformis muscle ท่านผู้ฝึกเนี่ยต้อง มีการเปิด คือการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยมากพอสมควร ถึงจะสามารถที่จะวางขา ได้ในระดับที่ถูกต้อง แล้วอันที่สามนะคะที่สำคัญก็คือท่านผู้ฝึกเนี่ยจะต้องมี การยืดของ กล้ามเนื้อขาด้านหลัง hamstring muscles แล้วก็ การยืดของกล้ามเนื้อขาด้านหน้า quadriceps muscles โอเค ลองดูเป็น step by step ไปนะคะ สิ่งแรกที่ท่านผู้ฝึกควร ที่ท่านผู้ฝึกจะทำเลยเนี่ย เอาเป็นว่า ครูจะเอาขาขวาเนี่ยขึ้นมา วางบนขาซ้ายนะคะแล้วก็เปิดขาขวาไปด้านข้าง ปุ๊บเนี่ย เราเอาข้อขวาเนี่ยวางเหนือเข่าซ้ายแล้วตัวข้อเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านนอกของขานะคะ ถ้านักเรียนสังเกต รูปขาที่ครูสร้างตอนนี้เนี่ย จะเป็น symbolic สัญลักษณ์ของเลข4โอเค แล้วการเปิดของ กล้ามเนื้อสะโพกด้านนอกนะคะตัว rotation ด้านนอกเนี่ยเปิดเนี่ยหมายความว่ายังไงคือเปิดในระดับที่ท่านผู้ฝึกเนี่ยสามารถที่จะเล่นท่านกพิราบบินได้นะคะ เวลาท่านผู้ฝึก งอเข่า ตัวหน้าแข้งเนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่บอกท่านผู้ฝึกเลยว่าท่านผู้ฝึกเนี่ยมีการเปิดของ กล้ามเนื้อสะโพกที่เป็นตัว rotation เนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะคือถ้าตัวหน้าแข้งเนี่ยสามารถที่จะขนานกับหน้าอก ระหว่างที่ท่านผู้ฝึกเนี่ยงอเข่าซ้าย นะคะ และงอแล้วก็ดันตัวสะโพกนี้ไปด้านหลัง แล้วตัวหน้าแข้ง ขาขวาเนี่ยสามารถที่จะขนานกันหน้าอกได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆนะคะ แล้วตัวท่านผู้ฝึกเนี่ยสามารถที่จะลงพื้นได้ นี่จะเป็นอาการที่บ่งบอกว่าท่านกพิราบบินเนี่ยท่านผู้ฝึก อาจจะสามารถเล่นได้ ถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ยมีตัว rotation ที่ตึงนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาท่านผู้ฝึกลง ถ้า นั่งเนี่ยนะคะ ตัวหน้าแข้งเนี่ย เข่าเนี่ย จะสูงกว่าข้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ฝึกเนี่ยต้องฝึก การเปิด ของตัว rotation ของตัวสะโพกก่อน ท่าไหนที่ท่านผู้ฝึกสามารถที่จะเล่นได้นะคะท่านกพิราบที่ครูให้ไว้เนี่ยมีประโยชน์มาก เดี๋ยวครูจะลิงก์ให้ดู โอเค ถ้าสมมุติว่าตัวสะโพกเนี่ยเปิดแล้ว สิ่งสำคัญสิ่งต่อไปนี่คืออะไร เวลาขาขวา วางบน เหนือเข่าซ้ายนะคะ เวลาท่านผู้ฝึกนั่งปุ๊บเนี่ย ท่านผู้ฝึก งอเข่าแล้วก็ดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ ตัวหน้าอกนี้ยืดไปด้านหน้า แล้วดูซิว่าสามารถที่จะ นั่งลงไปได้เรื่อยๆได้หรือเปล่า ท่านผู้ฝึกเนี่ยต้องนั่งให้ได้มากที่สุดในระดับที่แขนเนี่ยสามารถที่จะมาวางบนพื้นได้นะคะ นั่นก็คือต้องสร้างการเปิดของกล้ามเนื้อสะโพกอย่างมาก ถ้ามือลงติดพื้นได้แล้วเนี่ย อาการต่อไปคืออะไร เดี๋ยวครูจะนั่งและครูจะทำ สาธิตอาการที่ควรจะเกิดขึ้น ใน ของขากับของแขนนะคะพอท่านผู้ฝึกนั่งปุ๊บเนี่ยแขนท่านผู้ฝึกนี้ก็จะมาวางด้านหน้าของหน้าแข้ง ขาขวา เราขาขวาเป็นหลักก่อนนะคะ ตัวด้านหลัง ของแขนด้านบนเนี่ย ก็จะวางด้านหน้าของหน้าแข้ง นะคะ แต่แขนซ้ายเนี่ยมันจะไปติดตรง เท้า พอแขนซ้ายกับ เท้าขวาเนี่ยชนกันปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ฝึกต้องทำคือดันแขนซ้ายเนี่ยนะคะ ไปที่เท้าขวาแล้วก็ ดึงเท้าขวาเนี่ยมาแขนซ้าย อาการสองอาการนี้จะต้องทำพร้อมกันเพื่อที่จะ ให้ตัวแขนซ้ายกับขาขวาเนี่ยติดกัน นะคะ แล้ว ขาขวาเนี่ยก็วางแค่ ขาแขนขวาเนี่ยก็จะวางแค่ด้านหน้าของหน้าแข้งขวา แล้วเราก็จะทิ้งน้ำหนักลง วนไปที่แขน โอเค เดี๋ยวครูจะทำหน้าตรงให้ดูนะคะ นักเรียนจะได้เห็น ขาขวาวางบน เข่าซ้ายตัวข้อนี้นะคะ เลื่อนออกไปด้านข้าง ฟรีแล้วท่านผู้ฝึกก็นั่ง หน้าแข้งขวาเนี่ยขนานกับหน้าอก ก้นเนี่ยก้นสะโพกเนี่ยดันไปด้านหลังนะคะแล้วก็ค่อยนั่งนั่ง เสร็จแล้วดูซิว่าแขนเนี่ยลงได้ไหมลงได้ปุ๊บเนี่ย แขนต้องติดพื้นนิ้วกลางนะคะข้อมือเนี่ยขนานกับเส้นสื่อด้านหน้าแล้วท่านผู้ฝึกก็ทิ้งหน้าแข้งขวาเนี่ย ไปบน แขนบน นะคะ แล้วเท้าขวาเนี่ยก็จะกอดเข้าไปที่แขนซ้ายแล้วก็แขนซ้ายก็จะดันไปที่เท้าขวา โดยที่เข่าขวาเนี่ยจะดันไปที่แขนด้านบนของแขนขวา เห็นปะคะ พอได้อาการนี้ปุ๊บ สิ่งที่ตามมาอันต่อไปเนี่ยท่านผู้ฝึกเนี่ยก็จะเริ่มทิ้งน้ำหนักลงไปที่แขน พอน้ำหนักเริ่มทิ้งปุ๊บ ท่านผู้ฝึกจะรู้สึกเลยว่ามันจะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นที่แขนนะคือ ขาซ้ายเนี่ยก็เริ่มที่จะสามารถ ยกจากพื้นได้แล้วพอท่านผู้ฝึกเนี่ยจะ ทิ้งน้ำหนักยกขาซ้ายปุ๊บเนี่ยแขนนี้จะต้องดันไปที่พื้นนี้อย่างแข็งแรงแล้วก็ดึงท้องเข้า อย่างแข็งแรงนะคะเพื่อที่จะให้ขาซ้ายเนี่ย ลอยออกจากพื้น โอเค ดูนะคะ เดี๋ยวหายใจออก ดันสะโพกไปด้านหลังแล้วก็หายใจไปเรื่อยๆนะคะยืดตัว rotation ของกล้ามเนื้อสะโพกด้านขวา แล้วก็นั่ง วางมือนิ้วกลาง ข้อมือขนานกับเส้นสื่อด้านหน้านะคะท่านผู้ฝึกก็ต้องจิกตัวนิ้วเนี่ยติดพื้น มือก็วางหน้าแข้งขวาเนี่ยไปที่ แขนด้านบนของทั้งสองข้าง นะคะแล้วก็กอด อุ๊บ ทิ้งน้ำหนักไปที่แขน เริ่มที่จะ ลอยขาซ้ายของความรู้สึกว่าโอเคสามารถที่จะดึงขาซ้ายออกจากพื้นได้แล้วท่านผู้ฝึกก็ดันมือไปที่พื้นนะคะ ดึงท้องเข้า แล้วก็ยกขาซ้าย ดันยกท้อง แค่นี้ก่อน ดูว่าทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยน ขา สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในการเล่นท่านี้นะคะเดี๋ยวครูจะ ให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยเหนื่อย <laughs> เห็นอาการของตัวนะคะถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ย ไม่ดันตัวขึ้นออกจากข้อมือเนี่ยท่านผู้ฝึกจะเห็นว่าตัวนี้จะถูกทิ้ง ไปที่ข้อมือซึ่งเป็นอันตรายมากนะคะสำหรับโดยเฉพาะท่านผู้หญิง แล้วเนี่ยครูเนี่ย บาดเจ็บข้อเนี่ยครั้งหนึ่งเพราะว่าเล่นท่าโยคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยยังไม่แข็งแรงมากพอในการ พยุงน้ำหนักตัวเองแล้วก็ไม่ได้ใช้ท้องนะคะ ทิ้งน้ำหนักไปที่ข้อทั้งหมดเนี่ย ข้อเรารับน้ำหนักทั้งหมดไม่ได้นะคะเดี๋ยวครูจะทำอาการที่ไม่ถูกต้องให้ดู แล้วครูก็จะทำอาการที่ถูกต้องให้ดู โอเค นี่นะคะ สิ่งที่นักเรียนไม่ควรที่จะทำคือ ทิ้ง น้ำหนักลงไปที่ข้อ โอเค สิ่งที่ท่านผู้ฝึกควรจะทำนะคะคือพอน้ำหนักลงมือปุ๊บ ดันท้อง ดันมือไปที่พื้นดึงท้องเข้าเนี่ย ไม่ควรจะทิ้ง ไปที่ข้อ ดันมือไปที่พื้นดึงท้องขึ้น โอเค มือนี่แข็งแรงมากเลยนะคะ คือท่านผู้ฝึกต้องกางนิ้วแล้วก็ จิกมือไปที่พื้น สี่มุมมือเนี่ยติดพื้นตลอดเลย นะคะ ท่านฝึกเนี่ยไม่ควรที่จะทิ้งน้ำหนักไปที่ ฝ่ามือด้านล่าง ด้านหลัง มากจนเกินไปนะคะความสม่ำเสมอของน้ำหนัก ลงที่สี่มุมมือเนี่ยสำคัญมาก เล่นแค่นั้นก่อนก็มีประโยชน์แล้วนะคะท่านผู้ฝึกสร้างแค่นั้นก่อนเนี่ยท่านผู้ฝึกก็สร้างพลัง กล้ามเนื้อ สร้างกำลังข้อกำลังแขนกำลังหน้าอกแล้วนะคะเพราะว่าการ ยืนบนแขนเนี่ยสิ่งหลักก็คือสร้างสิ่งนี้ พอท่านผู้ฝึกแข็งแรงมากปุ๊บขาหลังที่งอนะคะท่านผู้ฝึกก็ค่อยๆเตะแล้วค่อยๆยืด ให้เป็นเส้นตรง โอเค แล้วการเล่นท่านกพิราบบินเนี่ยท่านผู้ฝึกสามารถเล่นได้ หลายลักษณะนะคะอยู่ที่ความแข็งแรงของกำลังแขนกำลังท้องแล้วก็การเปิด คือต้องมีทุกส่วนร่วมด้วยกันนะคะ ท่านฝึกเนี่ยสามารถที่จะเล่นท่านกพิราบบินเนี่ยโดยที่ตัวเนี่ย ติดพื้น ใกล้ๆพื้นนะคะคือตัวสะโพกเนี่ยประมาณว่าขนานกับพื้นเลยแหละ หรือไม่ก็ยกตัวสะโพกสูงขึ้นแล้วก็เตะขาสูงนะคะเดี๋ยวครูจะลองเล่นให้ดู ยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถเล่นได้ดีหรือเปล่าแต่จะเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วเดี๋ยวครูจะพูด ถึงท่าที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะคะให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยเห็น ด้านหน้าอกนี้นะคะ ยืดไปด้านหน้านะคะ น้ำหนักลงมือ ยกขาหลังปุ๊บดันมือไปที่พื้นยกท้องขึ้น แล้วก็เตะขาหลัง ยื่นออกไปด้านหน้าสะโพกครูจะสังเกตดูว่าไม่สูงมากใช่ปะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนี่คือแบบที่หนึ่ง ยกท้องอย่างสูงสูงแบบที่สองคือดันมือปุ๊บ ยกสะโพกขึ้นสูง ขาเนี่ยยิ่งสูงเท่าไหร่นะแขนเนี่ยต้องยิ่งกดไปที่มือเท่านั้นนะคะ ส่วนมากเวลาท่านผู้ฝึกเนี่ยยก สะโพกสูงขึ้นแล้วก็ยืดขาขึ้นฟ้าเนี่ย ศีรษะอาจจะโดน เคลื่อนไปที่พื้น คือศีรษะนี่อาจจะกลับไปติดพื้นเลยก็ได้ แต่ถ้าท่านผู้ฝึก แข็งแรงแล้วก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องข้อเนี่ยนะคะ ท่านฝึกก็สามารถที่จะไปยืนบนศีรษะแทนได้ คือไม่ต้อง คืออย่าห่วงว่าต้องเล่นท่า What is that? คือถ้าเกิดว่าออกมาจากท่าแล้วสามารถที่จะต่อ เล่นท่าอื่นได้เลยเนี่ยท่านผู้ฝึกก็เล่นไปนะคะไม่ต้องซีเรียส มาก สิ่งที่ท่านผู้ฝึกควรจะซีเรียสเนี่ยคือระวังเรื่องการเจ็บตัว โอเค เอาเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อยากให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยเล่นท่านี้อย่างมีสติ เลยจริงๆ เพราะว่าท่านี้เนี่ยไม่ใช่ท่าที่เล่นง่ายมาก สำหรับท่านผู้ฝึกเนี่ยที่ยังไม่แข็งแรงมาก อยากจะแนะนำเลยว่า ถ้าท่านี้ยังยากจนเกินไปนะคะ ไปเล่นท่าอื่นๆที่ ง่ายกว่านี้ที่สร้างกำลังข้อแขนกำลังหน้า กล้ามเนื้อหน้าอกด้านบนนะคะ สร้าง การมี connection ของกล้ามเนื้อหน้าท้อง สร้างความแข็งแรงของหน้าท้อง ไปเล่นท่าอื่นที่ช่วยในการยืด ขาด้านหลังขาด้านหน้า เสร็จแล้วค่อยมาเอาท่านี้เนี่ย มาเล่นเวลา สร้างพวกกำลังต่างๆเนี่ยอย่าง ดีประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ